สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย แล้วก็สวัสดีครอบครัวไทยทุกๆระดับฐานะนะครับ ผมมาอยู่ณตำแหน่งนี้ก็จะมีฐานะให้เลือกแบบอย่างนี้นะฮะเป็นของรัฐหมายความว่าบ้านที่อยู่ริมคลองเนี่ยโกโลโกโสเขาก็รื้อนะฮะรื้อเสียนะเป็นบ้านที่ ก็มีความเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการพัฒนาการ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบ้านของผู้มั่งคั่งนะหรือนายทุนนะครับ ซึ่งโลกเราก็จะมีนายทุน แล้วก็แรงงานคู่กันจึงเป็นผู้ที่สร้างเศรษฐกิจโลก และความเจริญแก่โลก แบบนี้เราเป็นอยู่แล้ว แต่ประชาชนน่ะเป็นฝ่ายเสียเปรียบมาตลอด เพราะเราอยู่ในระบบทุนนิยม ซึ่งทุนนิยมนี้จะต้องมีแรงงานกับนายทุนนะครับ และนายทุนก็ได้เปรียบตลอด ถึงแม้จะนายทุนจะทำผิดตอนนี้ผมอยู่ที่สิ่งงานก่อสร้างนะเพราะนั้นก็จะมีเสียงรบกวนเข้ามานะครับ ถึงแม้ว่านายทุนจะทำผิดผิดพลาด หรือเกิดไครซิสการเงินนายทุนก็จะล้มบนฟูกนะฮะรัฐก็จะไปช่วยให้ล้มบนฟูก แต่ถ้าเผื่อคนจนเนี่ยภาวะประสบภาวะการเงิน ก็เรียกว่าคุกรออยู่ข้างหน้า ถูกไหมครับ ถูกยึดทรัพย์หมด มีคุกรออยู่ ผิดกับนายทุนเป็นความต่างไหมครับ ดังนั้น งานของผมน่ะจึงเป็นงานมาพลิกเปลี่ยนยุคสมัยนั่นเอง มาพลิกเปลี่ยนยุคสมัย โดยครอบครัวสถาบันครอบครัวนะฮะสถาบันครอบครัวไทยเนี่ยพลิกตัวเองเปลี่ยนตัวเอง จากที่เป็นแค่ แต่ละครอบครัวอย่างมากก็เป็นแค่สถาบันครอบครัวแล้วสถาบันครอบครัวเนี่ยเขามีหน้าที่ดูแลเรื่องของปัญหาความขัดแย้งภายในบ้านหรือปัญหาทารุณปัญหาอะไรกันเนี่ยภายในครอบครัวนะเยียวยาคนมีปัญหาภายในครอบครัวกันสถาบันครอบครัวก็ดูแลแค่นี้ แล้วก็ให้องค์ความรู้เกี่ยวกับครอบครัวอยู่เป็นอย่างไรเป็นสุขสงบสุขก็แค่ภาพสวยอะนะแค่นั้นเอง แต่คราวนี้ครอบครัวไทยเนี่ยพลิกตัวเองละมาเป็นครอบครัวไทยมหาอำนาจพลิกตัวเองมาเป็นครอบครัวไทยมหาอำนาจนะเพราะว่าในครอบครัวบ้านแต่ละหลังนั้นนะมีสมุดทะเบียนบ้าน และสมุดทะเบียนบ้านนั่นแหละครับ ถูกแปรรูปนะฮะแปรเปลี่ยนโดยบุคคลหนึ่งมาประกาศให้สมุดทะเบียนบ้านเนี่ยเป็นตัวพรรคการเมือง เป็นตัวพรรคการเมือง เมื่อประกาศเป็นตัวพรรคการเมือง มันทำให้บ้านแต่ละหลังเป็นสาขาย่อยของพรรคการเมือง ไปโดยอัตโนมัติ หมายถึงว่าบ้านเลขที่นี้เป็นสาขาย่อยของพรรคสมุดทะเบียนบ้านนะครับ บ้านเลขที่นี้ตำบลนี้หมู่นี้อำเภอนี้จังหวัดนี้นั่นแหละครับ เป็นสาขาย่อย ไปโดยอัตโนมัติ นะครับ แล้วทำให้ลูกบ้านก็คือใครที่มีชื่ออยู่ในสมุดทะเบียนบ้านเนี่ย ก็เป็นสมาชิกพรรคนี้ไปโดยอัตโนมัติ แล้วพรรคนี้ มีลูกบ้านที่มีอำนาจสามดุลกันหมดทุกคน หมายว่าลูกบ้าน ทุกคนที่มีรายชื่อ มีอำนาจสามดุล เป็นอำนาจที่สูงสุด จนไม่ต้องไปจัดเลือกตั้ง ก็หมายว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่ มีเสียงสามดุลของลูกบ้านเต็มพรรคเลย พรรคนี้จึงไม่ต้องไปจัดเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นพรรคก็จะมีสองแบบ พรรคที่ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญกับพรรคอยู่ เหนือรัฐธรรมนูญ นะฮะ พรรคสมุดทะเบียนบ้านเป็นพรรคที่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญฮะ ส่วนพรรคที่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญคือพรรคคนรวย คนรวยนะฮะมาตั้งพรรค คนจนไม่มีสิทธิ์ตั้งเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกับกฎหมายเหล้านั่นเองคนรวยผลิตเหล้าได้คนจนผลิตไม่ได้ทั้งที่หลังบ้านตัวเองสามารถผลิตเหล้าขายได้ แต่เขาไม่ให้ทำนี่คือประเทศที่เป็นอยู่ นะ ดังนั้นพรรคคนรวยที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วจัดตั้ง พรรคขึ้นมาแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งไปแล้วนะ กำลังหานายกอยู่ ถึงแม้หาได้เป็นรัฐบาลไปแล้วก็เป็นรัฐบาลที่มีแค่2ดุล ในขณะที่ประชาชนน่ะมีอำนาจ3ดุลและเป็นสมาชิกของพรรคสมุดทะเบียนบ้าน ดังนั้นพรรคสมุดทะเบียนบ้านจึงเป็นพรรคที่ ทั้งใหญ่ที่สุดในประเทศมีสาขา ย่อยเต็มประเทศหมดเลยคือบ้านแต่หลังเป็นสาขาย่อย แล้วลูกบ้าน เป็นสมาชิกพรรคโดยอัตโนมัติและลูกบ้านมี3ดุลกันทุกคนเพราะฉะนั้นพรรคนี้จึงมีเสียง สมบูรณ์ในตัวโดยไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งเพราะลูกบ้านมีเสียง3ดุลแล้วแต่พรรคคนรวยทั้งหลายนะ เขาไม่มีสักดุลเลยนะฮะเขาจึงมาขอประชาชนประชาชน ถูกหลอกล่อด้วยนโยบายของพรรค ด้วยคนรวยคนหล่อคนเก่งคนพูดภาษาอังกฤษยอดเยี่ยมอะไรเงี้ยหรือคนรวยคนมั่งคั่ง นะ ท่านก็แห่แหนกันไปเลือก <laughs> นะ นั่นเลือกจบไปแล้วก็เป็นถือว่าจบภารกิจหน้าที่ที่ประชาชนทำตัวเป็นพลเมืองดีตามที่รัฐธรรมนูญปี 60 สั่งเอาไว้ท่านก็ทำตามรัฐธรรมนูญปี 60 สั่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำให้ได้รัฐบาล ที่มีแค่2ดุล ในขณะที่ประชาชนทุกคนมีอำนาจ3ดุล เป็นสมาชิกของพรรคสมุดทะเบียนบ้านแล้วพรรคนี้ ไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะ พรรคนี้อยู่เหนือนะเหนือรัฐธรรมนูญเพราะพรรคนี้ มี4อภิหลักไทย หรือ4นโยบายหลักแห่งชาติ 4ดีกว่าเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา สูงกว่ารัฐธรรมนูญไทยถึง4เท่า เพราะฉะนั้นพรรคนี้จึงไม่จำเป็นต้องไปอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ กลับกลายเป็นพรรคอยู่เหนือรัฐธรรมนูญปี 60 เพราะมีมาตรฐานที่สูงกว่าประเทศไทยสูงกว่า จีนสูงกว่าอเมริกาสูงกว่ายุโรป สูงกว่าประเทศใดๆในโลกนี้ด้วย4อภิลักษณ์ไทย และ4อภิลักษณ์ไทยนี่คืออะไร 1จริงๆมีรายละเอียดเยอะนะแต่ว่าพูดให้เห็นภาพก่อนเป็นไฮไลท์ก่อน 1เป็นประชาธิปไตยชั้นสูง ประชาธิปไตยชั้นสูงนี่สูงกว่าทุกโลก เพราะโลกตอนนี้อยู่ในประชาธิปไตยชั้นล่าง แต่นี่ประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นหมายว่าได้พัฒนาต่อยอดเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ยอดเยี่ยมแล้ว นะฮะ ที่ท่านบอกว่าประชาธิปไตยเป็นระบอบที่เลวน้อยที่สุด ถูกต้อง ถูกต้องตรงไหนรู้ไหม เลวน้อยที่สุด ก็คือมีคนเลวอ่ะเป็นคนน้อยเป็นกลุ่มน้อยมีแค่ไม่กี่สิบคนอ่ะแต่เป็นเจ้าของพรรค เข้าใจไหมครับ ผมหมายถึงตรงนี้นะ ที่เขาพูดถูก พรรคไอ้ประชาธิปไตยคือระบอบที่ เลวน้อยที่สุดแต่ไอ้เลวน้อยที่สุดอ่ะมันคือคนจำนวนน้อยที่สุดที่เป็นคนเลว มาคุมอำนาจรัฐ นั่นแหละครับ ประชาธิปไตย ในความหมายที่ประโยคนี้ว่า ประชาธิปไตย เลวน้อยที่สุดจึงเป็นระบอบที่ดีที่สุด แต่ผมมาบอกว่า ประชาธิปไตยชั้นสูงเนี่ย ไม่มีคนเลวเลย ไม่มีคนเลวเลย มีแต่ โสดาบันธิปไตยมีแต่โสดาบันธิปไตยซึ่งเป็น คนคุณภาพ คนคุณภาพ ดีต่อประชาชนและดีต่อประเทศชาติเป็นคนคุณภาพเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองประเทศ อย่างมีคุณภาพนั่นเอง มีแต่คนแบบนี้เต็มประเทศ ไม่ใช่คนส่วนน้อยนะเต็มประเทศ นี่คือระบอบประชาธิปไตยสูงดังนั้นประชาชน จึงกลายเป็นผู้ปกครองประเทศเองเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาล นี่คือมาตรฐาน อภิลักษณ์ไทยอันที่หนึ่ง คือระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง มันสูงตรงไหนมันสูงตรงระบบการค้า คือถ้าเป็นระบบทุนนิยมก็ยังเป็นประชาธิปไตยชั้นล่างอยู่ เพราะทุนนิยมมันมีหน้าที่สามาน มันมีหน้าที่สามานนะครับ ยกตัวอย่างสามความสามารถนั่นคือ ดึงพ่อแม่ ออกจาก ลูกเอาลูกออกจากอกพ่อแม่ แล้วพ่อแม่ก็มาเป็นน็อตสกรูให้กับ เป็นน็อตสกรูเครื่องจักรให้กับทุนนิยมก็คือทิ้งบ้านทิ้งครอบครัว เข้าเมืองมาขายแรงงาน เพื่อมีเงิน แล้วก็เป็นแรงงานตลอดไป ยากที่จะ ขึ้นไป เปอร์เซ็นต์น้อย 0.0001 เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่ที่ใฝ่ฝันไม่ที่ปรารถนา แต่มันสร้างอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนกัน ในขณะมันก็ทำลายอะไรไปเหมือนกัน ก็ยังไม่ได้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่ดี จะต้องมีระบอบประชาธิปไตยที่ดีกว่านี้ก็คือประชาชนชั้นสูงนั่นเอง นะประชาชนสูงมาแล้ว ประชาชนสูงมาแล้วเป็นยังไง ประชาชนปกครองตัวเองเลย เป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลไม่ต้องไปเลือกตั้งทุกๆ4 ปี สถาปนาทีเดียวเป็นรัฐบาลตลอดกาลเลยครับ แล้วประชาชนเป็นอะไร ประชาชนมีทุนสำรองบุคคลคนละ6 ล้าน20 ล้านก็เหมือนกับเป็นนายทุนอะ แต่เป็นนายทุนที่ไปทำระบบการค้าที่ไม่ใช่ทุนนิยมแต่เป็นทุนสมมาตร ซึ่งมาจากสูตรคาถาเศรษฐีพุทธ ที่ทุกคนร่ำรวยมั่งคั่งไปด้วยกัน จึงเป็นกลุ่มการค้าใหม่ที่เรียกว่ากลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรนั่นเอง กลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรเนี่ยประเทศไทยจะประกาศรับสมัครชาติสมาชิกเหล่านี้ แล้วเชื่อว่าไปติดต่อ10 ประเทศปฏิเสธ3 ประเทศ7 ประเทศเอาด้วย ประมาณนี้ เราทำอย่างนี้10 ครั้งได้70 ประเทศ เห็นภาพไหมครับ70 ประเทศนี่ก็เหลือเฟือเรามีสมาชิก ประเทศไทยกลายเป็นชาติ มหาอำนาจละมีชาติสมาชิกทำการค้าในระบบการค้าใหม่ พร้อมสกุลเงินใหม่เป็นสกุลเงินบาทก็กระจายไปทั่วโลกสกุลเงินบาทก็จะแซงเงินหยวนแล้วเพราะมีทุกชาติเริ่มใช้เงินประเทศไทย เงินบาทก็จะมี ค่าเทียบเท่ากับเงินยูโรได้เลย นี่คือ อันที่หนึ่งอภิลักษณ์ที่หนึ่ง อภิลักษณ์ที่สองล่ะ ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยก็คือหมายว่า ประชาชนมีทุนสำรองคนละ6 ล้าน20 ล้าน บังเอิญมาตรงนี้พอดีตอนแรกไม่มีเสียง ตอนนี้มีเสียง ผมต้องหนีเข้า นะครับอันนี้เขากำลังก่อสร้างบ้าน นะ หลบ ก็ สภาพบ้านก็อย่างนี้นะฮะคนจน กำลัง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ก็ ประชาชนเป็น มนุษย์ทองคำวินัยนะฮะ มนุษย์ทองคำวินัยก็มีทุนสำรองคนละ6 ล้าน20 ล้าน นะฮะ ผมเลย ตอนนี้11 นาที มีทุนสำรอง6 ล้าน20 ล้าน เป็นมนุษย์ทองคำวินัยประชาชนโอกาสจะเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ไม่มีฮะมีแต่เป็นทาสในระบบทุนนิยมแต่นี่ เป็นมนุษย์ทองคำวินัยมีทุนสำรอง6 ล้าน20 ล้าน เป็นเงินที่ไม่ได้มาจากงบประมาณไม่ได้ไปกู้ยืม เป็นเงินมาจากท่านทำตาม step ที่นี่ให้ แล้วท่านก็จะสร้างเม็ดเงินขึ้นมาได้ ด้วยตัวของประชาชนเองสร้างอย่างไรไปดูรายละเอียด อันที่สามเป็นอภิหลักที่สามก็คือ ระบบการค้านั่นเองกับระบบการค้าใหม่เป็นทุนสมมาตร หรือพอเพียง gism มาแทน capitalism นะ เป็นการค้าแบบพุทธเศรษฐี ที่จะมีกลุ่มชาติกัลยาณมิตรเกิดขึ้น ส่วนอันที่สี่นะก็คือพุทธิกาย cosmic พุทธิกาย cosmic จะเน้นเรื่องเวลา เวลาทำงานจะใหม่ จิตวิญญาณ นะคือคุณภาพชีวิตอ่ะจะดี เพราะเป็นศาสนาพุทธสันติ แล้วก็จะไปถือดุลที่สามของโลกเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละ สี่พิหลักเนี่ยเป็นมาตรฐานใหม่ รายละเอียดมีเยอะ ลงรายละเอียดแล้วท่านจะพบว่าโอ้โหยอดเยี่ยมเลย อย่างอันที่สามนะ การค้าเนี่ย ที่นี่ สั่งสร้างเมือง20เมือง การค้านะ ต้องสร้างเมืองใหม่นะ20เมือง ท่านนึกถึงจังหวัดมี20จังหวัดเกิดขึ้น แต่ไม่ได้เป็นแผ่นดินใหม่เกิดขึ้นอยู่จังหวัดเดิมนั่นแหละเพียงแต่สร้างรอบๆจังหวัด ขึ้นมาอีกเป็นอีกจังเป็นคู่แฝด อยู่รอบๆหรืออยู่ข้างๆก็ได้เป็นคู่แฝด20เมืองอะ เมื่อประกาศสร้าง20เมือง อุตสาหกรรมเกิดหมด การจ้างงานเกิดหมด เงินสะพัดเกิดหมด เศรษฐกิจเดินเลย เห็นไหม ฉุดเศรษฐกิจหมด แล้วไม่ได้ทำแค่ประเทศไทย ชาติสมาชิกก็ทำด้วยเหมือนกัน เขาประมาณสัก16เมือง นะ16เมือง เพราะฉะนั้นถ้าเราได้สักชาติสมาชิกสักครึ่งหนึ่ง40ประเทศอย่างเงี้ย โอ้400กว่าเมืองอะทั้งโลก อุตสาหกรรม สร้างเมืองใหม่เกิดขึ้น อุตสาหกรรมทุกชนิดเกิดหมด การจ้างงานเกิดหมด เศรษฐกิจเดินหมดหมุนสะพัด หมุนสะพัดด้วยระบบของประเทศไทย ที่ใช้เงินสกุลเงินบาท อันเนี้ยคืออันที่สาม นะฮะ เพราะฉะนั้น สี่พิหลักนี่มันจึงมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา เพราะมันมา สุดฉุดเศรษฐกิจโลกเลย โดยประเทศไทย โดยประชาชนคนไทย ที่อยู่ในครอบครัวแต่ละครอบครัว ประกาศ ใช้ สี่พิหลักนี้โดยการส่งใบแสดงเจตจำนง ดังนั้นพรรค ทั้งสองแบบนี้จะต่างกันตรงที่ว่า พรรคภายใต้รัฐธรรมนูญที่เป็นพรรคคนรวยนะเขาไม่มีอำนาจสักดุลเลย เขาเลยต้องจัดเลือกตั้งไงจัดเลือกตั้งแล้วให้ประชาชนที่มีอำนาจสามดุล ไปให้เขา แล้วเขาก็เอาแค่ดุลเดียว แต่ที่จะเอาสามดุลเขาไม่เอานะเขาเอาแค่ดุลเดียวแล้วก็ไปสร้างดุลที่สองเองตอนนี้กำลังสร้างดุลที่สองเพื่อเป็นรัฐบาล พอสร้างรัฐบาลดุลที่สองเขาสร้างกันเองก็ไม่เกี่ยวกับประชาชนประชาชนไม่ได้สร้างเนี่ย แล้วประชาชนมีสามดุลเขาไม่เอาดุลที่สองประชาชน ดุลสองเขาไม่เอาเขาเอาดุลเดียว ดุลขอมีเก้าอี้นั่งรัฐสภาแค่นั้นเอง แล้วที่นั่นก็ไปคุยกันเองเจรจาเองเมื่อเกิดดุลที่สองก็เป็นเรื่องของพวกเขาทำกันเอง ไม่ได้ประชาชนมาทำให้นะ พวกเขาเจรจาตกลงทำกันเอง ที่กำลังเจรจาเนี่ยใครจะเป็นรัฐบาลเนี่ยท่านอย่าไปดีใจหลงดีใจนะมันเป็นเรื่องของพวกเขา มันเป็นกลเกมของเขา นะที่หมกเม็ดซ่อน ซ่อน คือเขาไม่ยอมเอาดุลที่สองประชาชนนะแค่นี้คุณก็ต้อง suspect ต้องสงสัยอันนี้ไม่เจตนาดีต่อประชาชนละเห็นไหมฮะ ถ้าเจตนาดีนะถ้าพรรคการเมืองไหนเจตนาดีนะต้องมาเอาสามดุลของประชาชน ถ้าคุณจะเป็นตัวแทนคุณมาเอาไปเลยเต็มๆนี่คุณเอาไปแค่ดุลเดียวแล้วคุณไปสร้างดุลที่สองขึ้นมาเอง นะถ้าดุลที่สองคุณก็เล่นเกมของคุณเองก็ไม่ต่างกับเรามีจ้างทนาย ตั้งทนายความ เราแทนที่จะเอาข้อมูลเราไปเต็มๆตรงๆเลยมันเอาไปนิดหน่อยนั่นเองแล้วมันก็ไปเจรจากับอีกคนหนึ่ง มันก็เป็นทนายสองหัวนกสองหัว ท่านก็ถูกหลอกถูกกินอยู่เรื่อยแล้วท่านจะใช้ไหมทนายที่ต่อใช้ต่อไปไหมท่านก็ไม่ใช้อันเดียวกัน รัฐบาลใหม่ที่จะเกิดเนี่ย ก็เป็นรัฐบาลแค่สองดุลนั่นเอง แต่ท่านมีสามดุล ท่านจะต้องหาพรรคที่เขาเอามุ่งเอาสามดุลซึ่งก็คือพรรคสมุทรทะเบียนบ้านหรือพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจเด็กที่ได้มุ่งเอาสามดุลฮะ แล้วลูกบ้านเขาก็มีสามดุลอยู่แล้วไงดังนั้นลูกบ้านก็ต้องเลือกพรรคตัวเองพรรคตัวเองก็เลยมีอำนาจสามดุลไงพอมีสามดุลก็เลยไปแก้ปัญหาประเทศได้ลุล่วงเพราะรัฐบาลสองดุล เนี่ยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือเพื่อไทยได้สองดุลก็แค่เป็นรัฐบาลสองดุลแต่ประชาชนน่ะพรรคของประชาชนเองมีอำนาจสามดุลจึงแก้ปัญหาลุล่วงเสร็จเบ็ดเสร็จเร็วไวทันทีทันเหตุการณ์จึงไปรื้อล้าง ไอ้วงจรอุบาทของประเทศไทยออกไปหมด ซึ่งพรรคสองดุลแก้ไม่ได้ครับยังไงก็อยู่ภายใต้สี่จันไรสี่วงจรอุบาทประเทศไทยต่อไปอีกไม่รู้จบแต่ทั้งนี้อยู่มา90ปีก็จะอยู่ต่อไปอีกเป็น94ปีอย่างนี้เสียของไร้ประโยชน์ประชาชนไม่มีความจำเป็นต้องใช้ท่านอย่าไปดีอกดีใจแหมเขาจะได้เป็นรัฐบาลผมสับไปเลือก ท่านไปเลือกแล้วท่านก็ทิ้งได้ท่านให้เกิดท่านให้ตายได้ เพราะอะไรเหมือนผมเปรียบเทียบกับโทรศัพท์กระดูกหมู กระดูกหมูท่านซื้อมานะสมมติ ท่านดีใจท่านเพิ่งเก็บเงินได้แล้วเพิ่งซื้อกระดูกหมูเนี่ย พอซื้อมาได้สัก2 เดือน หรือ3 เดือนสตีฟ จ็อบส์ออกรุ่นใหม่ นะไอ้กระดูกหมูเนี่ยมันมีพลังแค่ 2G นั่นเองพลังสัญญาณมัน 2G แต่สตีฟ จ็อบส์เขาออกพวกใช้ 4G เลย เป็นสมาร์ทโฟนทำธุรกิจธุรกรรมมั่งคั่งท่านซื้อมาปุ๊บทำธุรกิจกรรมได้เลยเป็นเจ้าของกิจการขายของร่ำรวยมั่งคั่งเลย ผิดกับไอ้กระดูกหมูมันแค่พูดเฉย แต่ไม่กระดูกหมูแถม 2G ไม่รุนแรงก็เหมือนกับรัฐบาลสองดุลอ่ะคุณเอามาทำไมไม่เกิดประโยชน์ตกยุคแล้วไง ยุค AI คุณต้องใช้รัฐบาล3ดุล เพื่อจะสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ไปถึงดุลที่3ของโลกต้องใช้รัฐบาล3ดุลฮะ จึงจะถูกสถานการณ์ของโลกอันนี้แล้วมันก็ตรงกับลิขิตของประเทศที่เมื่อถึงยุคร.10ต้องติดตั้งของใหม่หมดเลยของใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลเพราะเราอยู่ในยุคสกาวิไลคือชื่อยุคร.10เพราะนั้นต้องได้ของใหม่เอี่ยมอ่องหมดเลย ของใหม่เอี่ยมอ่องก็คือนี่ไงสี่พิลักที่ผม บอกเนี่ยมันก็เหมือนกับโทรศัพท์ 4G อ่ะ ผมก็เหมือนสตีฟ จ็อบส์มาประกาศ ไอ้ 4G แล้วก็มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนให้ใช้ก็คือมีระบบการปกครองใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยสูงนี่แหละ ท่านก็กดมือถือจากท่าน ให้มติของตำบลให้มติจังหวัดให้มติประเทศมติต่างประเทศ ท่านอะไรเป็นผู้ให้ไม่ใช่สสไม่ใช่พรรคการเมืองท่านกดจากมือถือเนี่ยกดที่ไหนก็ได้เอามติตำบลฉันเอาว่าด้วยเรื่องนี้ท่านก็กดไปด้วยประเด็นนี้ของตำบลมาตรานี้ของตำบล โครงการนี้ของตำบลท่านก็กดเหมือนกันจังหวัดก็เหมือนกันประเทศเหมือนกันต่างประเทศก็เหมือนกัน ท่านกดจากมือถือเนี่ยเองนี่ไง เห็นความต่างไหมครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ท่านได้รัฐบาลใหม่มีสองดุล ไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือเพื่อไทยท่านก็ต้องทิ้งอยู่ดีก็เหมือนกระดูกหมูมันยังใช้ได้อยู่เลยโทรศัพท์ยังใช้ได้แต่ทำไมท่านต้องทิ้งเพราะอะไรเพราะมันมี 2G มันทำงานไม่ได้มันโทรศัพท์ตกยุค แต่ทีนี้มาเจอรัฐบาลที่ประชาชนเป็นรัฐบาลเองเลยรัฐบาลสถาบันครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นรัฐบาลที่ประชาชนเป็นตัวรัฐบาลเลย ประชาชนเป็นตัวรัฐบาลเลยนะเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของประเทศก็เหมือนท่านมีมือถือสมาร์ทโฟนท่านเป็นเจ้าของกิจการท่านเคยขายกล้วยทอดท่าน เปิดร้านในออนไลน์ก็ขายได้คนสั่งซื้อเยอะแยะมากมายแถมไปทำธุรกิจอื่น ทำธุรกิจอื่นมาทำรีวิวแค่นั้นเองโอ้โหมีเงินเยอะแยะมากมายมันต่างกับกระดูกหมู ไอ้กระดูกหมูนี่ก็คือเคยจนยังไงทำงานหนักยังไงชักหน้าไปถึงหลังยังไง สภาพท่านอยู่สถานะไหนก็อยู่เหมือนเดิมท่านมีรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยท่านมีสถานะสี่อันที่เหมือนที่พูดมาแต่ถ้าท่าน มาเลือกพรรคสมุทรเรียนบ้านนะฮะแล้ว สถาปนาเป็นระบอบใหม่นะเป็นระบบใหม่นะแค่นั้นแหละท่านฐานะท่านเปลี่ยนเลยท่านก็จะเป็นประมุขฝ่ายปกครองเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลเป็นตัวรัฐบาลเลยนะไปตลอดชีวิต ลูกหลานก็เป็นต่ออย่างเงี้ยมันเพราะไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองไงมันจบมันไม่ได้ใช้แล้วท่านไม่ได้ใช้นี่ นะแล้วก็มีทุนสำรองคนละ6 ล้าน20 ล้านโอ้โหแค่นี้ท่านไปทำอะไรได้เยอะแยะมากมาย นะไปลงทุนในต่างประเทศได้เยอะแยะมากมาย แล้วยังมีคุณภาพชีวิตใหม่อีกเยอะเลยคนละเรื่องคนละโลกคนละยุคคนละสมัยคนละระดับคนละเลเวลคนละ เส้นทางกันเลยมัน เห็นภาพนะเมื่อเห็นภาพแล้วขอเชิญเข้าดูคลิปอื่นๆเป็นตอนไปเพื่อเกิดปัญญา เป็นโสดาบันทิปไตยแล้วก็ ตอบแทนคุณแผ่นดินแบบนี้ จึงถูกต้องและดีสง่าสวยงาม ขอเชิญทุกท่านตื่นเป็นคนไทยตัวจริงที่เป็นโสดาบันธิปไตย กันทั้งครอบครัวขอเชิญครับถึงเวลาครอบครัว ไทยมหาอำนาจทำการปฏิวัติประเทศไทย ด้วย ลูกบ้าน ส่งใบแสดงเจตจำนงทุกคนส่ง เมื่อถึง40 ล้านใบเก็บรวบรวมได้40 ล้านใบเมื่อไหร่ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นแหละครับรัฐธรรมนูญไม่อยู่แล้วครับเมื่อรัฐธรรมนูญไม่อยู่ รัฐบาลสองดุลก็ไปโดยอัตโนมัติรัฐบาลใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือเพื่อไทยก็ไปโดยอัตโนมัติ ท่านไม่ต้องเสียดายไม่ต้องไปเสียจงเสียใจ ท่านควรจะ มองตัวเองมากกว่าว่าเฮ้ยทำเลือกฉันเป็นตัวรัฐบาลไปเลยดีกว่าได้ทุนสำรอง6 ล้าน10 ล้านฐานะฉันเปลี่ยนหมดเลย ถ้ายังเลือกสองพรรคอยู่ท่านก็จะทำไมเคยจนยังไงก็จนเหมือนเดิมเคยทำงานหนักเหนื่อยไงก็เหมือนเดิม เคยมีฐานะยังไงก็อยู่เหมือนเดิม เข้าใจไหมชักหน้าไปถึงหลังก็อยู่เหมือนเดิม เข้าใจนะผมอธิบายให้เข้าใจนะเอาละที่เหลือไปเข้าดูคลิปอื่นๆเป็นตอนไปเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นขอเชิญครับผมแอดจะมาด้วยใจยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ